แกงส้มของเราเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็มาปั่นเครื่องแกงกันเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วแล้วก็ไปใส่ในน้ำที่เดือดนะคะ น้ำที่เราต้มไว้นะคะ ใส่เสร็จแล้วเราก็มาคนเครื่องแกงให้ละลายนะคะ คนเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาพอน้ำเริ่มเดือด เราก็เอาผักบุ้งที่เราหั่นล้างสะอาดแล้วมาใส่ในหม้อได้เลยค่ะ ใส่เสร็จแล้วแล้วก็เอาทัพพีนะคะ เอากดผักบุ้งให้จมลงไปในน้ำนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็เอาปลาใส่เลยค่ะ เราค่อยๆใส่ปลาลงไป ปลาที่เราใส่ไปเราห้ามคนนะคะ จะทำให้ไม่เหม็นคาวค่ะ ตอนนี้สีสันเริ่มสวยแล้วนะคะ แกงเหลืองของเรา เราใส่ปลานิลนะคะวันนี้ ชิ้นโตโตค่ะ ปลานิล เราก็ปิดฝาเลยนะคะ น้ำเริ่มเดือดเราก็ปรุง ใส่เกลือ ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ปิดไฟก่อนแล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมะนาวค่ะ จะได้ไม่ต้องทำให้น้ำมะนาวขมนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แกงเหลืองของเราใส่ปลานิลนะคะ กับผักบุ้ง สีสันสวยงาม น่าทานมากๆเลยค่ะ ทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ